ความหวังก่อนตายของนายตะวัน อันจะสมหวังหรือผิดหวัง ขึ้นอยู่กับความจริงสองประการในคลิปนี้ เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย วันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเลิกหวัง อยากรวย ไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่น้องจันแยกทางไป ตัวเองกลายเป็นโสดอยู่โดดเดี่ยว ไม่มีเมียไม่มีลูกมาผูกพัน แม้หลังจากนั้น สี่ห้า ปีก็ยังมี ผู้หญิง ที่สวยราวกับนางฟ้ามาพัวพัน อยู่บ้าง ก็เป็นแบบ ที่ตกลงกันเอาไว้ ตามความตั้งใจของผมว่า จะไม่ครอบครองใคร จะไม่ให้ใครครอบครอง จะไม่เป็นเจ้าของใคร จะไม่ให้ใครเป็นเจ้าของ ใครที่ยอมรับได้ จะ มาอยู่ด้วยหรือไปแรมรอนด้วยกัน อันนั้นไม่ปฏิเสธ เมื่อหมดเหตุปัจจัยคือไม่มีครอบครัว ความหวังที่จะ ร่ำรวยก็ หมดไปด้วยตั้งแต่นั้น ผมไม่เคยหวัง จะเป็นคนสำคัญ หรือมีอำนาจบาตรใหญ่ อย่าว่าแต่ ยศถาบรรดาศักดิ์ แม้ ความเป็นครูเป็นครูใหญ่ ที่ได้มา ด้วยความกตัญญูกตเวทีในใจ คิดจะ ตอบแทนคุณ พระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์เท่านั้น ความคิดที่จะเป็นครูของคน ก็ไม่ได้มีอยู่ในสมองของผมมาก่อน ดังนั้น ความเป็นคนสำคัญเป็นคนมีอำนาจบาตรใหญ่ ก็ ไม่ใช่ความหวังหรือไม่เคยมีอยู่ในสมอง เป็นความ คิดความหวังของผมอยู่แล้ว ความอยากดัง อันนี้ตอนเป็นเด็กๆมันก็เป็นธรรมดาว่าเคยมี แต่พอได้เข้ามาบวชเป็นเณรเป็นพระในพระพุทธศาสนา อยู่นานกว่า ยี่สิบ ปี ตอนนี้แหละ ความอยากดังมันก็หายไป ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ มาดูจิตของตัวเองอีกทีก็เริ่มรู้จากตัวเองอย่างแท้จริงแล้วว่า อ้าว ที่แท้เราเป็นคนขี้รำคาญ ไม่ชอบความวุ่นวาย เป็นคนรักสงบ ชอบหลบอยู่ในมุมสงัด <laughs> เป็นคนที่มีจิตคิดคุ้นเคยกับความวิเวก เสียมากกว่า ก็เลยรู้ตัวว่าจิตที่แท้จริงของเรานั้น ไม่ได้อยากดัง แต่อยากจะเป็นคนดีที่เงียบสงบ ก็เป็นนั้นว่าความอยากดังก็ไม่ใช่ความหวังของผม มันเพิ่งกลับมามีบ้าง ก็หลังจากบริจาคทรัพย์สินที่ดินมรดกของปู่โปรย่านาดีมูลค่าหลายล้านบาท ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันขึ้นมาคืนแผ่นดินให้ป่า แล้วให้ป่ากับคนอยู่ปนกันไปนี่แหละ ที่หลานอาศิษยานุศิษย์บางคน พูดกระตุ้นเตือนว่าถ้าอาหรือว่าอาจารย์ไม่มีชื่อเสียงโด่งดัง ก็อย่าไปคาดหวังที่มูลนิธิสื่อตะวัน มันจะเติบโตขึ้นไปได้ เพราะคนสมัยนี้ เขาจะสนับสนุนใคร ก็มักจะต้องทำให้เขารู้สึกภูมิใจหรือกลายเป็นคนสำคัญไปด้วย ซึ่งนั่นมันก็จะต้องเริ่มต้นไปจากที่อาหรือว่าอาจารย์ กลายเป็นคนสำคัญเป็นคนเด่นคนดังขึ้นมาในสังคม นั่นแหละผู้คนเขาถึงจะหันมาสนใจและก็สนับสนุน ซึ่งมันเป็นคำพูดตามความจริงในโลกปัจจุบัน ผมเองก็มองเห็นอยู่ว่า มันก็เป็นอย่างนั้น ก็จึงมีจิตคิดกลับมาบ้าง ที่จริงคิดที่ จะสละ ความสงัดสงบความวิเวก ที่มันเป็นอารมณ์เอกที่อยู่ในใจของผม มาหลายสิบปีนี้ก็ได้ คือถ้า มันจะทำให้ ปณิธานการคืนแผ่นดินให้ป่า สำเร็จ ประโยชน์ขึ้นมา เป็นความสุขของ สรรพสัตว์ตราบนิจนิรันดรชั่วฟ้าดินสลาย ตามแนวคิดหลักสามประการ ที่ เป็นแรงบันดาลใจให้ ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันขึ้นมา ทำสิ่งที่ยากที่สุดในโลกคือการรักฟื้นฟูกอบกู้ ธรรมชาติ ดินน้ำอากาศอันสะอาดบริสุทธิ์สมบูรณ์ คืนระบบนิเวศให้เกื้อกูล แก่สรรพชีวิต ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุด คือการคืนแผ่นดินให้ป่า ทำสิ่งที่ยากที่สุดในโลกด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดในโลก ภายใต้แนวคิดหลักสามประการ หนึ่ง สิ่งที่ทำต้องเป็นประโยชน์สุขแก่สรรพสัตว์ตราบนิจนิรันดรชั่วฟ้าดินสลาย สอง สิ่งที่ทำจะต้องไม่ ไปรบกวนใคร แม้กระทั่ง ก่อความรำคาญให้ใครก็ ไม่ทำ และสามสิ่งที่ทำจะต้องไม่ตกไปเป็นภาระของอนุชนคนรุ่นหลัง นี่พอก่อตั้งมูลนิธินี้มา ตามแนวคิดหลักอย่างนี้ ก็จึงเป็นธรรมดาที่ จะต้องเงี่ยหูฟัง ความคิดเห็นของ ผู้หวังดี ไม่ใช่แค่ หลานอา หลานน้าหลานลุงหลานปู่หลานตาเอแล ศิษยานุศิษย์ของครูโบราณอาจารย์ผู้น้องอาจารย์มหาอำนวย หรือของ ญาติมิตรสาธุชนคนดีที่ พูด เตือนหรือบอกกล่าว มายัง อาจารย์ตะวันหรือนายตะวัน ก็คือตัวผมนี้ผมก็เอามาคิดพิจารณาเหมือนกัน แล้วก็เห็นว่าก็จริงอย่างว่า ถ้า ไม่ดังมันก็คงจะ ทำให้สำเร็จได้ยาก ความอยากดังที่คงไม่ต้องพูดว่าอยากดัง แต่ความหวังว่าจะดังก็ยัง ไม่น่าจะพูดแบบนี้ ต้องบอกว่า ความอ้าวดังก็ได้ <laughs> ยอมเสียความสงบสงัดวิเวก ที่เป็นอารมณ์เอกของตัวเองบ้างก็ได้ ถ้ามันจะทำให้ปณิธาน สำเร็จขึ้นมาก็ เป็นอย่างนี้ สรุปว่าสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความหวังของนายตะวัน ความหวังของนายตะวันในปัจจุบันมันเหลือแค่สองเรื่อง ตั้งแต่ ทำบุญวางไว้เตรียมตัวตายตายก่อนตายวันที่สิบสี่พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นต้นมาแล้ว คือวันนั้นตัวเองมีอายุครบห้าสิบปี ที่ บอกกับตัวเองว่าอยู่มาได้นานเกินคาด <laughs> ก็เลยคิดว่า เอาละที่จริงห้าสิบปีนี้มันก็พอใจแล้ว ต่อไปนี้ อยู่ไปก็เป็นกำไรของชีวิต ความ หวังจะร่ำจะรวย จะเป็นคนสำคัญจะมีอำนาจบาตรใหญ่ หรือจะเด่นจะดังอย่างนั้น มันหมดไป หรือบางอย่างมันก็ไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่แรก ทีนี้ก็เลยเหลืออยู่แต่ว่าเป็นความหวังก่อนตาย ของคนที่เตรียมตัวตายตายก่อนตาย มันก็เลยเหลือความหวังอยู่เพียงแค่สองอย่าง ก็คือหวังจะเขียนหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิต ให้ หลานๆญาติมิตรศิษยานุศิษย์ คนดีคนมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ ที่มาได้ยินได้ฟังแล้วจะเอาไปอ่าน โดยหวังว่าเมื่อ เขาเอาไปอ่านแล้วเขาจะ ได้รู้จักตัวเขาเองรู้จักโลกรู้จักธรรมชาติอย่างถูกต้องถ่องแท้ชัดเจนแจ่มแจ้ง ไม่ใช่หวังว่าให้เขาจะมารู้จักกับผู้เขียนด้วยซ้ำ <laughs> เพราะตอนที่เขียนก็มีกติกากับตัวเองว่า ถ้าจิตไม่เห็นจิตจิตไม่ทันความคิดจิตเข้าไม่ถึงธรรมชาติจิตไปเผลอคิดว่ามีตัวผู้เขียนก็จะหยุดเขียนเอาไว้ก่อน จนกว่าจะ กลับไปเจริญจิตภาวนาอานาปานสติมาใหม่ ให้จิตเห็นจิตจิตทันความคิดจิตเข้าถึงธรรมชาติจิตว่างจากอัตตาตัวตน คนเขียนจริงๆจึงค่อยเขียนต่อเพราะฉะนั้น ความหวัง ก็จึงไม่ได้หวังให้คนอ่านนั้น มา ให้ความสำคัญกับผู้เขียน แต่หวังจะให้ผู้อ่านนั่นแหละได้รับประโยชน์ ได้รับความสุข ได้รับ สติปัญญาหรือว่ามุมมอง ถ้าภาษาพระเรียกว่า เห็นยถาภูตญาณ คือความเป็นจริงของชีวิตโลกและธรรมชาติอย่างไรก็เห็นไปอย่างนั้น นั่นแหละเป็นความหวังแรก ทีนี้ความหวังที่สองก็มาเกี่ยวกับการ ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันขึ้นมาคืนแผ่นดินให้ป่านี้ แล้วมี ข้ออนุญาตเอาไว้ว่าให้ป่ากับคนอยู่ปนกันไป อันหลังนี่แหละ ได้แบ่งทรัพย์สินที่ดินมรดกของปู่โปรย่านาดี ยี่สิบสอง งานมูลค่าหลายล้านบาท ถ้าอีก สิบปีข้างหน้า มูลค่างานละล้านนี่ได้แน่ๆ นั้นก็ได้ แบ่งปันเอาไว้ เขียนแผนผังเอาไว้ เก้างาน เอ่อ นอกเหนือไปจากส่วนที่ หลานอาหลานปู่ มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปบริหารจัดการในฐานะเป็นกรรมการมูลนิธิสื่อตะวัน ไปสร้างบ้านเรือนเฝ้า ป่า ให้อาให้ปู่ อันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้ว ซึ่งก็มีเป็นธรรมดา แต่ก็ยังมีอีกเก้างาน จากยี่สิบสองงานนั้นก็แบ่งปันเอาไว้ หวังให้ศิษยานุศิษย์ญาติมิตรทั่วไป คนดีคนมี ปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติทั่วทั้งโลกนี้ แค่ผ่านเงื่อนไขที่มันมาเกี่ยวข้องกับสบตาดวงตะวัน คือมาพบกันให้ได้สักปีละครั้งนี่อย่างหนึ่ง กับคนที่มีจิตเป็นกุศล ร่วมแคมเปญคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งบาททำได้ทุกวันเป็นคนสำคัญวันละบาททำได้ทันวันเดือนปีที่บุกเบิก เป็นคนสำคัญ สามพัน คนแรกนี่อย่างหนึ่ง เพียงแค่ ทำผ่านเกณฑ์สองอย่างนี้แหละ ครบสิบปีก็จะได้มีสิทธิ์อยู่ทำกินบนที่ดินหนึ่งงาน ที่ได้ แบ่งปันเอาไว้ให้แล้วนี้ นี่ก็จึงเป็นความหวังที่สองเป็นธรรมดา เคยหวังว่าก่อนตายก็อยากจะได้เห็น เก้าคนแรกนี้ที่เข้ามาอยู่ทำกินบนที่ดิน มูลค่างานละล้านบาทที่ผมเป็นผู้บริจาคเอาไว้ให้นี้ เข้ามาอยู่อาศัย ให้ผมได้เห็นทันก่อนวันที่ผมตาย อันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นความหวังที่ ไม่ได้มีอะไรที่มากเกินไปเลยไม่ใช่หรือ เมื่อเอามาเปิดใจให้ฟังแล้วอย่างนี้ หวังว่าหลานๆศิษยานุศิษย์ญาติมิตรคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวัน คนดีคนมีปัญญาทั่วไปจะเข้าใจนะครับ